นี่พยายามจะหาเรื่องมาเล่าให้ฟัง ก็อำเภอแถวแถว ต่างบ้านนอกเนี่ยก็อย่างนี้แหละมีลุงกับป้าไป ก่อนเลือกตั้งนี่แหละเขาต้องไปสำรวจที่นี่ ชื่อตกสำรวจดิ โอ้ไม่ได้ต้องไปอำเภอต้องไปอำเภอ ไม่ได้หรอกคุณลุงคุณป้าเอ้ยไม่ได้ดอกไม่ลงไม่ได้นะรับตังค์เข้ามาแล้วเนี่ย <laughs> มันจะเป็นบาปมันจะเป็นบาปก็อุตส่าห์ให้มาไอ้ลุงก็ไม่ว่าดอกถือว่าไอ้นายว่ามาไอ้เรื่องไม่ซื่อเสียงไอ้ลุงก็เห็นด้วยอย่างไอ้นายนะแต่ว่าเอาอย่างลุงดีกว่าว่า รับตังค์เข้ามาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านกับกุลีกุจอเป็นหัวคะแนนก็ต้องพาไปอำเภอไป ดูในประวัติในอำเภอเด้อ ในทะเบียนก็ถามเอ้ยลุงนี่ เกิดเดือนอะไรนะปีอะไรปีเดือนยังไงเดือนอะไรปีอะไรว่ามาที่ลุงก็เชิงงง เผอิญนึกได้ว่าไอ้หลาน มันไปเรียนปเรียนในโรงเรียนมาแล้วมันก็ท่อง23มีค39เป็นวันอะไรก็ว่าไปนึกได้มีคอมีคอ ลุงคงจะเกิดมีคอนี่แหละ <laughs> ทำยืดเกิดมีคอ อ้าวแล้วป้าเรา ถ้าป้าเกิดถ้าลุงเกิดมีคอป้าก็ต้องเกิดมีหอแหละ <laughs> อ้าวก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรอะป้าก็ไม่รู้แต่ว่าต้องตอบในอำเภอในทะเบียนนะ